สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้จ่าพันธุ์นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาประดิษฐ์สิ่งของจากขวดน้ำเหลือใช้แบบนี้นะครับ ก็เป็นขวดน้ำที่เราใช้งานแล้วเอามา ดี ไอ วาย ใช้งานกันนะครับ ก็จะทำนะครับในส่วนของ อ่า ไทยเจ้าเชือกนี้ครับ อืม เชือกที่เรา อ่า ใช้งานนะครับ อ่า มัน เมื่อเรามันกิ้งไปมานะครับ ทำให้เชือกนี้หลุดตลอดเวลา เราก็จะใช้เจ้าขวดนี้ครับมาประดิษฐ์ แล้วก็ เก็บเจ้าเชือกนี้ เราก็จะ อ่า เอาเขาไว้ใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยววิธีการทำยังไงก็ไปชมพร้อมกันเลยครับ ก็นั่นนะครับท่านผู้ชม เราก็นำขวดมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดเลยครับ ตัดประมาณเนี่ยนะครับ ขอบเส้นประมาณ อ่า กึ่งกลางขวดนะครับ ก็ ตัดลงไปเลยครับ เนี่ยครับ เราก็ตัดขวดได้แบบนี้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา นี่สำหรับฝาเนี่ยนะครับ เราก็ เจาะรูครับ สำหรับฝาเจาะรูเราก็ใช้สว่านเนี่ยครับ เจาะเลยครับ นี่เราก็เจาะ รูฝาได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เนี่ยนะครับ ขวดที่เราตัดครึ่ง เราก็ นำเชือกมาแบบนี้เลยครับ นี่ ก็ใช้งานจากขวดที่เรามา ดี ไอ วาย นะครับ เอาปลายเชือกนะครับ ใส่บริเวณตรงนี้ นะครับ แล้วนำฝานะครับ ที่เราเจาะรู นี่มาใส่อย่างนี้นะครับ เราก็ ปิดฝาครับ นี่นะครับ แล้วเรานำเชือกนะครับ ใส่ลงไปในขวดแบบนี้ แล้วนำก้นขวดนะครับ มาสวมนะครับ แล้วก็ สอดเข้าไปแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็ใช้งานได้เลยครับเราก็ดึงเชือกนะครับนี่เวลาเราใช้งานนะครับเชือกเราก็ดึงไปได้เลยครับนี่มันก็จะหลุดออกไปแบบนี้นะครับ ก็หมดปัญหาในเรื่องของการที่ เอ่อเชือกที่จะพันกันนะครับนี่นะครับเราก็ดึงออกไปใช้งานได้ง่ายเลยครับเนี่ยเราก็ดึงออกไปเลยนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ใช้งานได้เลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จ่าพันนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับก็เป็นวิธีการทำง่ายๆที่ เรานำเชือกนะครับ มาใส่ในขวด ที่เหลือใช้เรานำมาประดิษฐ์แบบนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีเชือก ที่เล็กเส้นเล็กกว่านี้ก็ใช้ขวดที่เล็กกว่านี้ได้ครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่นำขวดเหลือใช้มา ดี ไอ วาย นะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้จ่าพันธุ์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้จ่าพันธุ์ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ